เรื่องของข้อพับและข้องอของมือซ้ายเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้นะครับ ว่านิ้วเราเนี่ยสามารถทำงานได้สองทางคืองอนะครับ แล้วก็พับลักษณะแบบนี้นะครับ การเล่นกีต้าร์จะต้องเจอรูปแบบนิ้วทั้งสองแบบนะครับ ใครบอกว่ากดแบบพับๆเนี่ยไม่ดีนะครับ แต่ว่าในส่วนของการเล่นนะครับ พวกคอร์ดเนี่ยจะเจอในลักษณะของนิ้วพับเนี่ยเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เคยฝึกข้อพับเลยเนี่ยนะ เนี่ยการเล่นแบบเนี่ย แล้วก็ sweep picking ก็จะมี เนี่ยการพับนิ้วโดยการกลิ้งแบบนี้ก็มีนะครับ แบบนี้ก็ได้ เนี่ย C ก็มี นางก็มีนะครับ ก้อยก็มี ดังนั้นเราต้องฝึกทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเวลาที่โดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะชอบให้ฝึกในลักษณะแบบกดอย่างนี้ถูกไหมฮะ ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องเหมือนกันนะครับ ในส่วนของการใช้ข้องอนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราใช้ข้องอบ่อยๆนะครับ นิ้วมันจะแข็ง เพราะว่าเราไม่เคยได้เหมือนยืดเหยียดเลย มันเหมือนเราบิดขี้เกียจน่ะ เราใช้งานกล้ามเนื้อลักษณะด้านหน้าแบบนี้เนาะ แต่พอเรายืดอย่างเงี้ยไปข้างหลังเนี่ย เราจะรู้สึกว่า เอ้ย เราสบาย นิ้วก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเรางอบ่อยๆเนี่ย โดยที่ไม่เคยยืดเหยียดในลักษณะแบบ แบบเนี้ย ในลักษณะเนี่ย เรารู้สึกว่าเวลาเราใช้บ่อยๆแล้วเรากำอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันคลายครับ คลายกล้ามเนื้อดี ดังนั้นเราควรฝึกทั้งสองแบบก็คือเวลาเรากดสมมติ chromatic อย่างเงี้ย เราฝึกจะใช้ข้อพับด้วยนะครับ เนี่ยพับอย่างนี้เลยนะฮะ พับแบบไหนเหมือนเราดีดทั้งสองสายแบบนี้ ลองดีดสองสายแบบนี้ก็ได้ครับ เนี่ย เราหาวิธีการที่สามารถที่จะ กดนะครับทั้งสองโน้ตได้โดยที่ผ่อนคลายที่สุดนะครับ แล้วแล้วก็คลายตัวออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นนิ้วกลางนะครับ ไม่ต้องรีบนะฮะ นี่ ต่อไปนิ้วนาง นะนิ้วก้อย สำคัญก็คือเราต้องหาจุดที่มันเล่นสบายที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ นิ้วที่กดเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเจ็บบ้าง เพราะว่าบางทีการที่เราไม่ได้ยืดในส่วนของข้อพับบ่อยๆเนี่ยนะครับ มันจะมีการเจ็บช่วงแรกๆเพราะว่ามันไม่ได้แข็งแรงเลยนะครับ ในส่วนของข้อพับตรงนี้เราสามารถเอาไปใช้ในส่วนของการเลกาโต้ได้ อย่างเช่นเราพับนิ้วเนี่ยแล้วเรายกออกเนี่ยในส่วนของข้อพับเนี่ยมันจะดีดตัวกลับ เนี่ยตัวนี้สามารถช่วยใช้ในการเลกาโต้ได้พัฒนาได้เหมือนกันครับผม เพราะฉะนั้นอย่าละเลยที่จะลองฝึกสองข้อนี้ดูนะครับผม สวัสดีครับ